กลับมาพบกับ Technical Tips อี พี สิบสี่ เล่นหุ้นด้วยเทคนิค สไตล์ Krungsri Capital วันนี้จะมี topic อะไรนั้น ไปดูกันเลยครับ อี พี ที่แล้วเราพูดถึงรูปแบบ falling wedge ไปนะยังมีอีกรูปแบบ wedge อีกรูปแบบหนึ่งก็คือรูปแบบ rising wedge นั่นเองครับ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูตัวอย่างกันเลยครับ รูปแบบ rising wedge มักจะเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายของแนวโน้มขาขึ้น เป็นรูปแบบราคาที่ถูกบีบให้แคบลง จนมีลักษณะคล้ายเป็น wedge หรือเป็นลิ่มที่ชี้ขึ้นมานั่นเองครับ และเมื่อเราเจอกับรูปแบบ rising wedge เราจะ action กับมันอย่างไรล่ะ ไปดูตัวอย่างเลยครับ ในจังหวะที่ราคาหุ้นเริ่มเกิดแรงขาย และปรับตัวลง break down ออกจากกรอบ rising wedge จะเกิดเป็นสัญญาณขายเกิดขึ้น นักเก็งกำไรจึงใช้จังหวะนี้แหละในการขายหุ้นออกนั่นเองครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ Krungsri Capital ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ